สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้อยากมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลรักษาภาวะปานน้ำตาลนะครับจริงๆปานน้ำตาลเนี่ยมีหลายชนิดมากเลยนะครับอาจจะเป็นพวกมันขึ้นอยู่กับลักษณะการเรียงตัวด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะเรียงตัวเป็นลักษณะตาม Blaschko line ตามเป็นเส้นเนี่ยนะครับหรือว่าบางอันอาจจะเป็นเป็นเป็นบางจุดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมีหลายชนิดปัจจุบันการรักษาเนี่ยอาจจะต้องใช้หนึ่งยังไม่ได้ค่อยให้ได้ผลดีเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องมีการทดสอบเขาเรียกว่า test spot เป็นจุดๆก่อนว่า อาจจะบริเวณเล็กๆเป็นขนาดเล็กๆก่อนว่าการตอบสนองเป็นยังไงนะครับอ่าอันนี้นะครับหมอก็จะมาใช้เทคนิคคือเป็นความยาวคลื่นห้าสามสองปานน้ำตาลเนี่ยส่วนมากจะเป็นปานที่อยู่ตื้นในชั้น epidermis นะครับ การรักษาเนี่ยหมอหนึ่งหมอจะ test spot ก่อนดูการตอบสนอง สอง ความยาวคลื่นที่ใช้ส่วนมากจะเป็นเขาเรียกว่าห้าสามสองนาโนเมตรนะครับซึ่งมันจะสว่างนิดนึงนะครับอันที่สามเทคนิคใหม่ที่มีการใช้คือการใช้หัว fractional ห้าสามสอง เก้ามิลลิเมตรนะครับในการที่ จะทำให้พลังงานแทนที่จะลงแบบทั้งทั้งเป็น beam แบบนี้มันจะลงเป็นจุดๆๆๆดังนั้นเพื่อลดการดำที่เกิดขึ้นด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวหมอมาตาม
ปานน้ำทดสอบให้ดูกัน
นะครับมามาเรามาดูกันนะครับนี่จะเห็นว่าสีมันจะออกเป็นน้ำตาลเข้มนะครับเป็นน้ำตาลแบบค่อนข้างเข้มซึ่งเป็นลักษณะของ epidermal lesion นะครับซึ่งหมอใช้ตัวห้าสามสองไปรอบนึงแล้วจางลงไประดับหนึ่งละนะครับเก้าห้าสามสองเดี๋ยววันนี้หมอก็จะใช้มาลักษณะของเก้ามิลลิเมตรห้าสามสอง ความยาวคลื่นห้าสามสองหัวเก้ามิลลิเมตร fractional นะครับซึ่งเป็นหัวพิเศษ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้มันจะสว่างมากนะครับหมอต้องใช้แว่นพิเศษกั้นไปรอบหนึ่งก่อนหนึ่งสองสาม อ่านะครับเห็นไหมครับจะเป็นบนพื้นดำเนี่ยมันจะเป็นจุดสีขาวๆแทนที่มันจะปล่อยพลังงานออกมาเป็นทั้งทั้งบีมนะครับนี่หมอจะใช้หัวนี้นะครับในการดูแลให้ หนึ่งสองสาม นี่นะครับก็จะเห็นว่าครับเป็นจุดขาวๆนะครับหมอจะโอ้แหละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสองสาม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่ part แรกนะครับหมอจะยิงประมาณสอง part นะครับอ่าเมื่อกี้หมอยิงตามแนวนี้นะ x นะครับตอนนี้จะยิงตามแนว y โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็น ที่หมอใช้ไปประมาณ สอง part นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ จะเห็นว่าเป็นจุดขาวๆ แทนที่มันจะเป็นปื้นๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นสะเก็ดสะเก็ดแบบ นะครับ อันนี้พอหมอดูจะใช้กล้อง dermoscopy ส่องดูนะครับ จะเห็นว่าเป็นมันจะเป็นจุดขาวๆบนๆนะครับอ่าข้อดีคือเอ่อเกิดรอยดำตามมาน้อย สอง ไม่ค่อยเป็นสะเก็ดแผลนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็น option หนึ่งสำหรับคนที่แบบรักษาพวกกระจุดด่างดำที่มันอยู่บนชั้นผิวชั้นบน epidermal นะครับ
หมอก็ได้มาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลพวกปานน้ำตาลนะครับ ด้วยการใช้เทคนิคคือตัว Fractional ไนน์ มิลลิเมตร Handpiece หรือที่เรียกว่า High Coverage Handpiece ในการรักษาปานน้ำตาล แต่หมอต้องเล่าก่อนนะครับว่าปานน้ำตาลเนี่ยมันจะมีความยากในการรักษา หนึ่ง คือเออการตอบสนองเนี่ยอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับ ดังนั้นส่วนมากหมอจะทำ test spot ดูพลังงานก่อนว่า พลังงานนี้ได้ผลดี พลังงานไหนได้ผลเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มายิงทั่วๆนะครับ อันที่สองเอ่อคือมันมีโอกาสเป็นซ้ำได้ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สามคือการรักษาเนี่ย เลเซอร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคืออาจจะเป็น หนึ่งศูนย์หกสี่ Q-Switch เอ็น ดี แยก หรือว่าที่ใหม่ก็คือเป็นกลุ่มของ Picosecond Laser เจ็ดห้าห้า ห้าสามสอง หนึ่งศูนย์หกสี่ อะไรต่างๆแล้วนะครับ และเทคโนโลยีที่หมอแชร์เนี่ยก็คือเป็น High Coverage Handpiece หรือว่าเป็นนายหัว spot size เก้ามิลลิเมตรขนาดใหญ่ประมาณ เก้ามิลลิเมตรแต่จะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ คือเป็น Fractional Handpiece เก้ามิลลิเมตรซึ่งมันจะต่างกับที่เรารักษาหลุมสิว อันนี้จะปล่อยพลังงานลงไปชั้นผิวชั้นบน ดังนั้นจะไปทำลายพวกเม็ดสีต่างๆได้นะครับ ดังนั้นต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับผม หากใครมีข้อสงสัยปรึกษา Facebook หมอรุจ